ในคดีแพ่งกับคดีอาญาเนี่ยวิธีพิจารณาความจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายในการศึกษาเนี่ยปุ๊กก็จะเปรียบเทียบระหว่าง วิธีพิจารณาความแพ่งกับวิธีพิจารณาความอาญาเนาะว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะเริ่มต้นจากบุคคลผู้มีสิทธิ์ฟ้องในคดีแพ่ง บุคคลใดบ้างมีสิทธิ์ฟ้องในคดีอาญานะคะ ในคดีแพ่งเนี่ยเป็นไปตามปวิแพ่งมาตรา ห้าสิบห้า เนาะเมื่อพิจารณาจากถ้อยคำในตัวบทเนี่ยจะแบ่งบุคคลออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันแหละกลุ่มแรกเนี่ยเขาได้รับ การกระทบกระเทือนในสิทธิหรือหน้าที่ตามกฎหมายแพ่งเนาะเช่น มีเหตุละเมิดทางแพ่งเกิดขึ้นเนี่ยบุคคลนี้ก็จะสามารถใช้สิทธิเสนอคำฟ้องต่อศาลได้นะคะก็จะเกิดเป็นคดีมีข้อพิพาทขึ้นมานะคะ สำหรับบุคคลกลุ่มที่สองเนี่ยบอกว่าบุคคลใดจะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลอ่ะบุคคลนั้นเนี่ยก็จะยื่นเป็นคำร้องโดยเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่งที่มีเขตอำนาจนะคะกรณีนี้จะเป็นกรณีคดีไม่ไม่มีข้อพิพาทเนาะแต่บุคคลต้องการใช้สิทธิ์ทางศาลเช่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกอืมนะคะสำหรับในคดีอาญาเนี่ยบุคคลใดบ้างมีสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลนะคะ กรณีนี้เป็นไปตามปวิอาญามาตรา ยี่สิบแปด เนาะเปิดไปเลยมาตรา ยี่สิบแปด มีใครบ้าง อันดับแรกเลยคือพนักงานอัยการสองคือผู้เสียหายเนาะค่ะผู้เสียหายเนี่ยก็กลับไปดูตามปวิอาญามาตราสองวงเล็บสี่อืมซึ่งปุ๊กเคยกล่าวไปแล้วเนาะในในคลิปแล้วแล้วมาลองไปไล่ดูกันนะคะก็จะแบ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรงเนาะหรือผู้เสียหายที่แท้จริงแล้วก็บุคคลที่มีอำนาจจัดการแทนเนาะได้แก่มาตราสี่ ห้า หกนะคะเริ่มต้นง่ายๆก่อนเลยเนาะในการฟ้องคดีนะคะสำหรับในคลิปถัดไปเดี๋ยวเราค่อย step ถัดไปเนาะเปรียบเทียบกันไปทีละ step เพื่อความง่ายนะคะ